สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าได้สูญหายไปจากความทรงจำของคนอินเดียมานานหลายร้อยปี เพิ่งจะมาค้นหาเมืองกุสินาราเมื่อ 150 ปีมานี้เอง ในครั้งนั้นนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่สำคัญชิ้นหนึ่งที่ทำให้เชื่อว่า ที่นี่ คือสถานที่พระพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพาน
เดิมทีที่นี่เป็นหมู่บ้านที่มีซากโบราณสถานปรักหักพังจมดินอยู่มากมายในบริเวณสวนป่าสาละ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันมานานว่าเนินดินเจ้าชายสิ้นชีพ ชื่อนี้ได้สะดุดใจเซอร์คันนิงแฮมมากทำให้เขานึกถึงสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า หลังจากที่เขาได้ค้นหาอยู่ 15 ปี ทีมงานของเขาก็ได้พบพระพุทธรูปปางปรินิพพานฝังตัวอยู่ใกล้ๆซากปรักหักพังของสถูปและวิหารในบริเวณนั่นเอง หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน พุทธศักราชที่ 1ก็เริ่มขึ้น คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ พระพุทธเจ้าได้ทรงแต่งตั้งใครทำหน้าที่แทนพระองค์หรือไม่ คำตอบก็คือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแต่งตั้งบุคคลใด แต่เคยตรัสไว้ว่า เมื่อพระองค์ล่วงลับไปแล้ว พระธรรมวินัยที่ได้ทรงบัญญัติไว้ จะเป็นศาสดาของพุทธบริษัทต่อไป มติของการสังคายนาครั้งแรกคือ ไม่มีการเพิ่มและไม่มีการลดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เดิม แม้ว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ได้ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์สามารถเปลี่ยนแปลงข้อปฏิบัติของสงฆ์ได้เล็กน้อย ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ คณะสงฆ์500 รูปที่ร่วมการสังคายนาครั้งนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มเถรวาท เพราะเคารพตามมติของพระเถระในที่สังคายนา การสังคายนาครั้งแรกทำขึ้นที่กรุงราชคฤห์ภายใต้การอุปถัมภ์ของพระเจ้าอชาตศัตรู เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้3 เดือน ราว100 ปีหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ก็ได้มีการทำสังคายนาพระธรรมวินัยขึ้นเป็นครั้งที่2ที่เมืองนี้ เหตุเกิดขึ้นเมื่อคณะสงฆ์แห่งเมืองเวสาลีได้ละเมิดพระธรรมวินัยและได้ขอเปลี่ยนแปลงพระธรรมวินัยบางข้อ แต่เมื่อที่ประชุมมีมติว่าไม่ให้มีการแก้ไขพระธรรมวินัย คณะภิกษุสงฆ์กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับมติของพระเถระฝ่ายเถรวาทก็แยกตัวไปทำสังคายนาพระธรรมวินัยต่างหาก ตั้งแต่นั้นมาคณะสงฆ์จึงได้เริ่มแบ่งออกเป็นสองนิกาย คือเถรวาทและมหาสังคิกะ ต้นเค้าของการแบ่งเป็นพุทธฝ่ายเถรวาทและฝ่ายมหายานก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่นั้นมา การสังคายนาครั้งที่ 3 มีขึ้นที่วัดอโศการาม โดยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ ทิ้งระยะเวลาห่างจากการสังคายนาครั้งที่ 2 กว่า 150 ปี เมื่อถึงตอนนี้คือราวพุทธศักราชที่ 255 คณะสงฆ์ในพุทธศาสนาได้แบ่งออกเป็นนิกายต่างๆถึง 18 นิกายแล้ว โดยเป็นของฝ่ายเถรวาท 12 นิกาย และฝ่ายมหาสังคิกะอีก 6 นิกาย พระเจ้าอโศกมหาราชทรงทำนุบำรุงศาสนาพุทธอย่างมาก ทั้งสร้างวัดวาอาราม สร้างสถูปเจดีย์และบำรุงพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่อย่างสุขสบาย เพื่อให้มุ่งปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่ ยิ่งมีความสุขสบายมากขึ้น ก็ทำให้มีนักบวชนอกศาสนา ปลอมปนเข้ามาในหมู่พระภิกษุสงฆ์เพราะเห็นแก่ลาภสักการะ ในขณะที่ยังคงปฏิบัติตามคำสอน ความเชื่อในลัทธิเดิมของตน ในครั้งนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงให้สึกพระนอกศาสนาเหล่านั้นทั้งหมดถึง 60,000 รูป และจัดให้พระโมคคัลลีบุตรติสะเถระทำการสังคายนาครั้งที่ 3 พร้อมด้วยพระอรหันต์ 1,000 รูป ซึ่งล้วนแตกฉานในพระไตรปิฎก การสังคายนาครั้งนั้นได้มีการรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นพระไตรปิฎกอย่างสมบูรณ์ทั้ง3หมวด คือพระสูตร พระวินัย และพระอภิธรรม